สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานจะพามาดูพืชผักที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ คลิปที่ผ่านมานะคะ ที่ยายปานปักชำผักสามอย่างนะคะ ก็คือผักบุ้งนะคะ แล้วก็เป็นผักชีฝรั่ง ติดทุกต้นเลยค่ะกำลังใบใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนี้กำลังแตกยอดอย่างงามเลยค่ะ ใบโหระพาค่ะกำลังแตกกำลังติดเหมือนกันนะคะ ส่วนที่ยายปานเพาะเมล็ดมะเขือเทศที่อยู่ในหลุมไข่นะคะ ก็งอกทุกต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระถางเล็กนะคะ นี่ที่ยายปานเอาลูกเขามาบีบใส่ นี่ค่ะ ยังเห็นอยู่เลย ในรังไข่นะคะ เดี๋ยวให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะยายปานก็จะย้ายลงไปปลูก มะเขือเทศกำลังจะออกดอกค่ะ นี่เป็นมะเขือเทศลูกเล็กที่ปลูกใส่กระถาง เอาไว้นะคะ อย่างงามเลยค่ะ ผักชีลาวนะคะ อันนี้จะเป็นใบมิ้นท์นะคะ เหมือนกับกลิ่นเขาจะคล้ายๆโหระพา กลิ่นเขาจะคล้ายสะระแหน่ เหมือนกับใบโหระพาค่ะ กินกับพวกลาบกับแกล้มนะคะ แล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็นผักขะแยง นี่ค่ะส่วนผักนี้ก็เป็นผักแพรวค่ะ อย่างงามเหมือนกันเลย เห็นไหมคะ แตกยอดใบใหญ่เหมือนกับที่ปักชำอยู่ในกระถางนี้นะคะ ที่ยายปานใส่ปุ๋ยไว้ผักชีฝรั่งค่ะ มาดูผักชี โอ้ยนี่เห็นไหมเขามีเม็ดละ ผักชี ไทย นี่เป็นผักชีฝรั่งนะคะ ใบอย่างใหญ่อย่างยาวเลยนะคะ ผักชีฝรั่งของยายปาน บำรุงใส่ปุ๋ยให้เขาดีค่ะ อันนี้เขากำลังจะออกดอกอีก ปานก็เด็ดเอาข้อออก มาดูแตงกวาของยายปานนะคะ ลูกยังใหญ่เลยค่ะ ไม่มีใครเก็บไปเลย ลูกยังใหญ่เลยนะคะยายปานไม่ได้อยู่บ้านค่ะ ไป เก็บไปเลยเนี่ย เอาไปตำส้มตำแตงหรือผัดใส่ไข่ นี่อีกลูกหนึ่งค่ะ ย้อยเลย ลูกใหญ่มาก เราปลูกในกระถางนะคะ เราก็มีผักกินค่ะ กำลังติดลูกอีกก็มีนะคะ นี่ลูกเล็ก ปลูกใส่กระถางเอาไว้เลยค่ะ พืชผักสวนครัวนะคะ วันนี้นะคะยายปานจะพามาใส่ปุ๋ยนะคะ ผักที่เรากำลังแตกใบใหม่ๆเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ผักบุ้งกำลังแตกใบ แตกยอดใหม่นะคะ เพราะว่ายายปานไม่ได้ใส่ให้เขาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูปุ๋ยของเราเลยนะคะ
ปุ๋ยที่จะเอามาบำรุงพืชผักนะคะ
ยายปานก็จะมี3อย่างนะคะ มีนมแล้วก็มีผงกาแฟค่ะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เดี๋ยวยายปานก็จะพามาทำเลยนะคะ น้ำนะคะยายปานเตรียมไว้10 ลิตรนะคะ ให้เขียวงามนะคะ แตกยอดแตกใบใบงาม ยายปานก็จะใส่นมรสจืดลงไปนะคะ ครึ่งกล่องค่ะ ใส่ลงไปเลยครึ่งกล่อง ประมาณนี้ครึ่งกล่อง ต่อมาในยายปานก็ เอาผงกาแฟเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย1 ซองนะคะ เกลือนะคะ อันนี้เกลือใส่ไป1ช้อนชา ยายปานไม่ได้เอาช้อนชามาใส่ นี่นะคะ ปานไม่ได้เอาที่ ช้อนมา ส่วนน้ำนะคะยายปานก็จะเติมไป1ขันนะคะก็ยังไม่เต็มถังดีค่ะ นี่นะคะ กาแฟนะคะยายปานไม่ได้ละลายในน้ำร้อนเขาก็เลย ละลายไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ บี้บี้เขาหน่อย สูตรนี้นะคะจะใช้รดอาทิตย์ละครั้งนะคะทำให้พืชผักของเราแข็งแรงเขียวงามไวด้วยนะคะ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนค่ะหาปุ๋ยคอกยาก ยายปางก็จะพามาทำใส่ น้ำปุ๋ยแบบนี้นะคะ ที่รดพืชผักอยู่ในกระถางของเราเนี่ยค่ะ เลยค่ะ เนี่ยนะคะเขาแตกใบ เร็วมากเลยนะคะที่ยายปาน ปักชำไว้ค่ะไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งนะคะแตกใบมากๆเลย เนี่ยค่ะได้กินเร็วนะคะถ้าเราเอาต้นตอเข้ามาเสียบแบบนี้นะคะได้กินเร็วมากค่ะ ยายปางก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะอันไหนเราที่หาได้ง่ายๆนะคะเราก็ เอามาลดได้เลยค่ะพืชผักของเรานะคะอยู่ในกระถางนี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักสลัดนะคะลดได้เลยค่ะ บัวของยายปานนะคะเนี่ยค่ะที่ยายปานปลูกใส่กระถางไว้ที่เด็ดลูกไปนะคะ ยายปานก็บำรุงใส่ปุ๋ยแบบนี้นะคะลูกเขาโตมากเลยค่ะ เห็นไหมคะลูกเขาอย่างโตเลย3ลูกนี้ก็ผัดได้จานหนึ่งแล้ว นะคะ เดี๋ยวยายปานก็ ใช้ปุ๋ยของเราลดเลยค่ะ เดี๋ยวเอาออกก่อนนะคะ นี่นะคะใช้ลดเลยค่ะบำรุงใส่ปุ๋ยให้เขานะคะเขาจะได้ลูกโตลูกใหญ่ค่ะ ปุ๋ยของเรานะคะก็เป็นปุ๋ย ที่เราหาได้ง่ายๆนะคะไม่ใช่ปุ๋ยเคมีค่ะใช้เพราะว่าเราก็กิน รักษาสุขภาพนะคะ3ลูกนี้ก็ ผัดได้จานหนึ่งเลยนะคะเนี่ย ปุ๋ยนะคะ เราบำรุงใส่ปุ๋ยให้เขาบ่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นปุ๋ยน้ำนะคะ เราสามารถรดได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ ผักของเราจะได้เขียวงามแบบนี้นะคะ ที่ปลูกในกระถางเนี่ยค่ะ รักษาง่ายๆมากเลยนะคะ ส่วนดอกไม้นะคะ ก็รดได้เหมือนกันค่ะ นี่ยายปานเอามาไว้ป้องกันแมลงเหมือนกันนะคะ ดอกไม้เนี่ยที่ปลูกใส่กระถางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรืองหรือดอกอะไรก็ได้ค่ะ ปลูกไว้ใกล้ๆกับพืชผักของเรานะคะ มีดอกไม้นะคะ อยู่ในสวนของเราค่ะ เนี่ยค่ะ เราปลูกไว้เก็บกินนะคะ แล้วก็กินไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกขายอะค่ะ อยากกินผักอะไรเราก็มาเก็บได้ค่ะ ในกระถางของเรานะคะ ขยายไว้เลยค่ะ ผักแพวเนี่ยค่ะ ขยายไว้เลย เราเด็ดยอดไปกินเนี่ย ก็กินไม่เกิน 10 ยอดหรอกค่ะ ที่จริงเนี่ย เห็นไหมติดทุกต้นเลย ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเนี่ย กระถางนี้เราก็ได้ผัดได้จานหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดเขายอดใหญ่ๆโตๆนะคะ ก็นี่เห็นไหมยายปานก็ขยายไว้แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ